สุดอาลัย ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ ผู้ว่าหมูป่าเสียชีวิตแล้ว นายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี หรือที่ทุกคนรู้จัก ผู้ว่าหมูป่าได้เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา เวลา สิบแปดนาฬิกา สิริรวมอายุได้ ห้าสิบแปด ปี หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยโรคมะเร็ง สำหรับพิธีศพจะมีขึ้นที่วัดศรีมหาธาตุวรวิหาร บางเขน กรุงเทพ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนา สุดอาลัยผู้ว่าหมูป่า